ครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Image Trace ใน Lightburn กันนะครับผม มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่าเครื่องเลเซอร์ของเรา ใช้ เลี่ยมพระเนี่ยขายแถมเครื่องสแกนด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ เราก็เลย จะบอกว่า มันไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสแกนนะครับ มันใช้กล้องก็ได้นะครับผม คีย์หลักคือทำไงก็ได้เอาภาพ พระเข้าไปในคอมให้ได้แค่นั้นเอง แล้วก็ได้สัดส่วน อ่ะ ก็เปิดโปรแกรม Lightburn มานะครับผม เชื่อมต่อกับกล้องนะครับผม ก็จะเห็นว่า ตอนนี้ที่เครื่องเรามีชิ้นงานวางอยู่ตามนี้ อันนี้ผมจะ พานี้เลี่ยมแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะทำ Image trace นะครับ ก็คือจะทำกล่องใส่พระแล้วกัน ตัดฟองน้ำ นี่แหละเป็นกล่องใส่พระแล้วกัน ผมก็ ทำการ track ภาพนะครับผม กด track นะครับผม อันนี้มันก็จะ track เต็มเลยเส้นสีชมพูนี่คือที่มัน detect วัตถุได้นะครับผม มันก็แง่แล้วครับ มีตะแกรงขนาดนี้ แต่เราจะเอาแค่พระอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการปรับ ignore less than ออกนะครับ ก็คืออะไรที่มันเล็กกว่าค่าที่กำหนดสมมติผมกำหนดไป 20 พิกเซลเนาะ อะไรที่มันเล็กกว่า 20 พิกเซลเนี่ย มันก็จะถูกตัดทิ้งออกไปนะครับ มันจะไม่สนใจ อันนี้เราก็ปรับความ smooth ของเส้นนะครับ จะเห็นว่าพอเราปรับเนี่ยเส้นที่มัน detect เดิมจะ smooth มากขึ้น Optimize นะครับทำการ Optimize ผ่านนะครับ หลังจากนั้นมันก็ยังเหลือเยอะอยู่ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราสนใจแค่ตัวพระ แต่ถ้าให้ไม่ต้องมาทำเยอะนะครับ เราก็ปูพื้นสีขาวไปเลยนะครับ ที่พื้นเครื่อง นะครับ ก็เอากระดาษมาปูก่อนเนาะ เราสนใจแค่พระ เพราะฉะนั้นเราให้เส้นสีบัว detect พระได้ก็พอละ เราก็ปรับ threshold ไปนะครับผม ผมปรับมาประมาณนี้ ผมเห็นแล้วว่าเส้นขอบเนี่ยมาครบ อย่างอื่นผมไม่สนใจว่ามันจะมีอะไร เดี๋ยวผมไปตัดทิ้งเอานะครับผมเอาแค่นี้แหละ show point ว่ามัน detect จุดไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยพอดีกล้องที่ผมใช้เนี่ยมันเป็น HD ธรรมดา มันก็เลยไม่ค่อยชัดนะครับ แต่สำหรับเครื่อง Flex Alpha นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งติดกล้องไปก็จะเป็นตัวที่ใส่ไปจะเป็น Full HD นะครับผม มันก็จะชัดกว่านี้นะครับผม การ detect ก็จะ detect เจอง่ายกว่านี้อ๋อผมโอเคละ ก็จะเห็นว่าเส้นเนี่ยมาเต็มเลยนะครับผม แต่ว่าผมจะเอาแค่นี้ ผมก็ ungroup มันออกไปนะครับผม กด ungroup นะครับผม แล้วผมก็เลือกไอ้ที่ผมไม่เอาเนี่ยทิ้ง อันนี้ใช้กับอย่างอื่นก็ได้นะครับ detect รูปร่างกรณีเราต้องการตัดกล่องใส่เครื่องมืออย่างเงี้ยเราก็ detect เอาก็เครื่องมือมาวางแล้วก็ detect แล้วผมไม่เอาข้างในพระด้วย ผมจะเอาแค่กรอบนะครับ ได้ละ คราวนี้ ผมต้องมีการแก้ไขเพราะว่า มันจะเบี้ยวๆหน่อยๆแล้วก็ทรงมันไม่สมมาตร ผมจะทำให้มันสมมาตร ผมก็วิธีการผมก็เอาไปแก้ไขที่โปรแกรมอื่นนะครับที่มันทำได้สะดวกอันนี้ผมแค่ต้องการ เอาภาพเข้ามาเฉยๆก่อน ผมก็ไปที่ไฟล์แล้วผมก็ export นะครับ ผมก็ export เป็นไฟล์ .svg แล้วกันเพราะมันจะเปิดได้ทั้ง Illust เปิดได้ทั้ง CorelDRAW เพื่อง่ายต่อการใช้งานนะครับ ผมก็เซฟเป็น test cam แล้วกันนะครับ yes โอเคแล้วผมก็มาเปิด CorelDRAW นะครับผม test cam มาละ ก็จะเห็นว่า เป็นเส้นมาจากเมื่อกี้นะครับ คีย์ที่ผมจะทำนะครับผมก็จะทำการแบ่งครึ่งพระแบ่งครึ่งกรอบพระอันนี้นะครับ แล้วผมจะทำแค่ซีกเดียวผมจะทำการปรับแต่งเส้นแค่เอาซีกนี้แล้วกัน ซีกเดียวแล้วหลังจากนั้นผมก็จะ mirror อีกซีกหนึ่งมาเพื่อให้มันเกิดการสมมาตรกันนะครับผม ผมก็ลากเส้นเลยนะครับผม ผมก็ทำการ แบ่งนะครับ อันนี้เนี่ยมันแบ่งไม่เท่ากันผมก็จะทำการแบ่งให้เท่ากัน นะครับ เลือก2วัตถุนะครับหลังจากนั้นผมก็ทำการ align นะครับ align vertical นะครับ หลังจากนั้น อันนี้มันจะแบ่งครึ่งภาพนะครับแต่ตรงเนี้ยมันเอียงไง เราก็ไม่สนใจไปก่อนผมก็จะตัดซีกนี้ทิ้งนะครับผม ก็ ตัดทิ้ง แล้วผมก็จะมาทำการปรับแต่งซีกนี้ เราจะปรับแต่งยังไงก็แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับ สมมติผมโอเคกับอย่างนี้ละ ผมจะปรับแต่งแค่นี้แหละ ผมก็จะทำการ mirror นะครับผม ก็ เลือกที่ต้องการ mirror แล้วผมก็ไป transformation scale mirror นะครับผม ผมจะทำการ mirror มาฝั่งนี้ optional ผมเป็นฝั่งนี้ แล้วก็กด mirror แล้ว copy ก็ผมต้องการ copy นะครับ ขึ้นมา 1 อันเลย แล้วกด 1 apply นะครับ ก็โอเค ก็จะเห็นว่ามีเส้นมาละ 2 เส้นคู่เลย ผมก็ลบเส้นนี้ทิ้ง หลังจากนั้นผมก็ ทำการเรียกมาโครนะครับ เพื่อ ดึงเข้าไปกับที่โปรแกรมตัดเลเซอร์ต่อนะครับผม ก็ run macro ครับ macro ผมมีเยอะมาก มันก็เลยไม่มีปุ่มลัดนะครับ เลือก Export to Lightburn แล้วกัน ผมใช้ Lightburn ก็กด run นะครับ เข้ามาดูที่ Lightburn มันก็จะอัปเดตภาพนี้ขึ้นมานะครับผม คราวนี้ ผม อัปเดตภาพจากกล้องด้วยแล้วกัน มันไม่ตรงเพราะว่าผมไปขยับไปแล้วนะครับผม อ๋ออันนี้ลืมกรุ๊ปมาไม่เป็นไรนะครับผมกรุ๊ปที่นี่ก็ได้ ปึ๊บ ผมก็ track ให้มันตรงกับองค์พระก่อน อันนี้ใกล้เคียงนะครับ นี่เราก็ ปรับแต่งแล้วแต่เราเลย ผมก็จะตัดที่ตำแหน่งนี้แหละ อันนี้การที่จะตัดตำแหน่งนี้เราก็ต้องเลื่อนหัวมาที่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ ผมก็คลิก สังเกตว่าหัวเลเซอร์ผมสามารถโยกมา ที่ตำแหน่งใกล้เคียงได้นะครับ หรือเราไม่โยกมาก็ได้ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะตัดแถวนี้ เราก็ เลือกเป็นเนี่ยครับ absolute coordinate นะครับผม มันก็จะอิงจากตำแหน่ง 00 ของเครื่องเลย เพื่อจะวิ่งมานะครับผม แต่ถ้าเราจะกำหนดเอง เราแค่ต้องการรูปร่างเฉยๆแล้วเรามากำหนดเอง เราก็ เลือกเป็น controller setting แล้วเราก็มากด origin เองก็ได้นะครับผม กรณีนี้ผมใช้ absolute นะครับ ผมก็ send ไฟล์เข้าไปในเครื่องนะครับผม มาแล้วช้าหน่อยนะครับ ผมก็ลองเฟรมดู อันนี้ตำแหน่งมันจะไม่ตรงเพราะว่าผมขยับหัวมาทางนี้ไปแล้วนะครับผม ผมลืมไปว่าต้องกด Origin ก่อนไม่เป็นไร เราขยับเองก็ได้ ผมบล็อกเองก็ได้ อันนี้ผมเลื่อนไปแล้วเห็นไหม เราลืมกด Origin ก่อนทำการไอ้นี่มานะครับ โอเคผมโอเคตรงนี้ ผมลืมแก้ค่าด้วย เดี๋ยวเปิด chiller ก่อนดีกว่า เปิด power ก่อน ก็เริ่มตัดเลยนะครับผม อันนี้ไม่น่าจะขาดเพราะว่าลืมตั้งโฟกัสนะครับแต่ไม่เป็นไรเราให้ดูเฉยๆ ดันขาดด้วยนะครับผม ก็เสร็จแล้ว ไม่ตรงเพราะว่าเรากด Origin ผิดจุดนะครับ ไม่ได้กด Origin แต่แรก จะเห็นว่าไซส์รูปร่างนะครับ ผมอัปเดต Image ใหม่ ไซส์ตรงกับในไฟล์เป๊ะเลยเห็นไหมครับ แล้วผมก็ ดูจากกล้องนี้นะครับเอาพระวางลงไปได้ ปึ๊บ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ